และนี่ค่ะ ปุ๊บ ปุ๊บตัวนี้คือคอนซีลเลอร์ของ The Saem นะคะ ชื่อรุ่นว่า Cover Perfection นะ เขาจะมาในรูปแบบกระปุกแบบนี้นะคะ แล้วเนื้อเขาก็จะมีความเข้มข้นมากเลยนะคะ ก็จะให้ความปกปิดที่สูงมาก อันนี้เราซื้อมาเป็นเบอร์1นะคะ สีก็จะออกเป็นชมพูนิดๆนะคะ แต่ว่าก็ฝืนใช้ได้อยู่ ทุกคนดูรอยดำตรงนี้ไว้นะ เดี๋ยวเราจะลองลงคอนซีลเลอร์ตัวนี้กลบทับไป เนื้อเขาจะค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาก็เกลี่ยง่ายอยู่นะทุกคน เรารู้สึกว่าคอนซีลเลอร์ตัวนี้มันสามารถกลบรอยสักได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากกลบรอยสักชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลองดูเป็นตัวนี้ก็น่าจะ work เหมือนกันนะ คอนซีลเลอร์ตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ แต่อันก็คิดว่ามันสามารถเอามาลงใต้ตาได้อยู่นะคะ แต่ว่าเราจะต้องลงบำรุงใต้ตาดีๆนิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันก็อาจจะตกร่องได้เหมือนกัน เปรียบเทียบให้ดูชัดๆเลยนะคะ ว่านี่คือฝั่งที่ลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้ว คือใต้ตาและรอยดำต่างๆ หายกริบไปหมดเลย ฝั่งนี้ยังไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่ารอยดำจากสิวเยอะมาก ก็สำหรับใครที่ต้องการการปกปิดแบบขั้นสูงสุด ปกปิดรอยสักได้อะไรเงี้ย ลองไปดูตัวนี้เป็นตัวเลือกนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆเลย